สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Often Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ประเด็น เงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ 10,000 บาทนะครับวันนี้ก็นะครับ ร้านธงฟ้านะครับเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ 10,000 บาทนะครับ กระทรวงพาณิชย์นะครับดึงร้านธงฟ้าเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทแต่พ่อค้าแม่ค้ายังกังวลเรื่องเก็บภาษีนะครับหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์นะครับเตรียมจะผลักดันให้ร้านธงฟ้าเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับประชาชนนะครับ วันนี้นะครับทางเราก็นะครับ มี ข่าวสารเกี่ยวกับร้านธงฟ้านะครับมาฝากนะครับว่า ส่วนข้อมูลนะครับบางร้านนะครับร้านธงฟ้านะครับบางร้านก็ มองว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนะจะช่วยกระตุ้นยอดขายให้กับทางร้านได้นะครับเพราะตอนนี้ ร้านเงียบมากนะครับลูกค้ากำลังซื้อน้อยเพราะสินค้าหลายอย่างราคาแพงขึ้นทั้งไข่ข้าวน้ำตาลนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าประชาชนได้ เงิน 10,000 บาทนะครับก็คงจะมาจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้นนะครับ เหมือนกับตอนที่มีโครงการคนละครึ่งนะครับช่วยกระตุ้นยอดขายทางร้านได้เกือบเท่าตัวนะครับ แต่นะครับบางร้านนะครับ ก็ยังมีความกังวลอยู่บ้างนะครับว่า ถ้าเกิดว่าหากเข้าร่วมแล้วจะถูกเรียกเก็บภาษีเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับ เพราะเคยได้ยินข่าวจากมีโครงการคนละครึ่งว่ามีบางร้านถูกเรียกเก็บภาษีสูงจึงมีความกังวลในส่วนนี้นะครับ ขณะที่นะครับ บางร้านนะครับก็ยินดีที่จะเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทเพราะ ตอนนี้บรรดาร้านขายของชำขายไม่ดีนะครับยอดขายน้อยลงเกินเท่าตัวกำลังซื้อน้อยนะครับ ในบริเวณนี้มีร้านขายของชำทยอยปิดตัวไปหลายร้านแล้วนะครับเพราะสู้รายใหญ่ไม่ได้หากมีโครงการดิจิตอลวอลเล็ตก็มองว่านะครับ น่าจะช่วยบรรดาผู้ค้ารายย่อยได้มากขึ้นนะครับ บางร้านนะครับก็รอเงื่อนไขยังลังเลเข้าร่วมโครงการนะครับ ก็คือนะครับบางร้านก็กลัวเรื่อง การเก็บภาษีนะครับ ส่วนการร่วมโครงการได้ส่วนว่าใครจะสามารถเข้าร่วมโครงการได้บ้างนะครับจ่ายเงินยังไงรับเงินอย่างไรนะครับ รวมถึงวิธีการใช้เงินดิจิตอลวอลเล็ตหากมีความชัดเจนออกมาจึงจะ สามารถตัดสินใจอันนี้ก็คือบางร้านนะครับ รวมถึงมองว่านะครับระยะเวลา 6 เดือนที่ให้ใช้เงิน 10,000 บาทนะครับสั้นเกินไปนะครับทำให้คนที่ ไม่ได้ไปซื้อของที่จำเป็นจริงๆอาจต้องไปซื้อของที่ไม่จำเป็นรีบใช้รีบซื้อเพราะกลัวว่าจะใช้ยอดเงิน 10,000 บาทนี้ไม่ทันนั่นเองนะครับ อย่างไรนะครับก็ตามนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับนายภูมิธรรมนะครับ เวชยชัยนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ออกมาชี้แจงเรื่องข้อกังวลเรื่องเก็บภาษีว่า ไม่อยากให้ร้านค้ารายย่อยกังวลนะครับเพราะว่าการเก็บภาษีไม่ใช่เป้าหมายของรัฐบาลเป้าหมายรัฐบาลคือกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ แต่ก็ว่าถืออย่างไรนะครับบางร้านก็ยัง มีความกังวลนะครับส่วนความชัดเจนนะครับสำหรับร้านธงฟ้าหรือร้านค้าทั่วไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องภาษีนะครับต่างๆนะครับ เดี๋ยวไม่เกินตุลาคมนี้นะครับทางรัฐบาลจะออกมา ระบุให้เป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับ ว่าทุกอย่างเลยนะครับสำหรับการใช้เงินดิจิตอลนะครับไม่ว่าจะเป็นรัศมี4 กิโลเมตรซื้อของซื้ออะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ รวมถึงจะให้ใช้ทุก ในเขตอำเภอหรือเปล่า แล้วก็รวมถึงกับ ภาษีต่างๆนะครับ ไม่เกินเดือนตุลาคมนี้นะครับออกมาชัดเจนแน่นอน แต่ความชัดเจนหนึ่งก็คือเริ่มนะครับ ภายในนะครับกุมภาพันธ์ 2567 นะครับจะเริ่มใช้วงเงินดิจิตอล 10,000 บาทได้นะครับ และก็บางคนนะครับยังสงสัยว่า อายุ 16 ปีนับจาก วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะครับตัวนี้ก็รอตุลาคมนะครับท่านผู้ชมตัวนี้จะออก ทางรัฐบาลนะครับจะออกมาชี้แจงรายละเอียดต่างๆให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ แล้วก็ 16 ปีขึ้นไปนะครับได้รับทุกคนนะครับไม่ว่า จะเป็นคนรวยคนจนนะครับไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะครับ 16 ปีขึ้นไปนะครับได้ทุกคนนะครับไม่เลือกความจนความรวยนะครับและก็ได้ทุกอาชีพนะครับตัวนี้สำหรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับ ส่วนบางคนบอกว่าที่ยังไม่เข้าใจนะครับคือว่า ถ้าบางคนใช้แอปไม่เป็นนะครับก็แน่นอนนะครับคือสามารถใช้ได้2ช่องทางนะครับ คือเราได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้วว่านะครับ ช่องทางที่1นะครับก็คือผ่านแอปพลิเคชันนะครับผ่านระบบบล็อกเชนนะครับ โดยนะครับจะไม่ได้ใช้ใน แอปเป๋าตังเหมือนกับโครงการคนละครึ่งนะครับตัวนี้จะใช้แอปพลิเคชันใหม่เป็นแอปพลิเคชันใหม่ทั้งหมดนะครับ ภายใต้การ เข้าสู่ระบบบล็อกเชนนะครับสำหรับใครที่มีแอปพลิเคชันนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าบางคนไม่มีแอปนะครับเพราะว่า ตัวเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทตัวนี้ก็ยึดตามบัตรประชาชนนะครับ อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมีโค้ดนะครับต่างๆเราก็ สามารถนะครับนำบัตรประชาชนเข้าไปที่ ร้านนะครับที่เข้าร่วมโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ต นะครับตรงนี้ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ส่วนบางคนนะครับนายกรัฐมนตรียังออกมาเปิดเผยว่าคำว่า4รัศมี4กิโลเมตรนะครับ ก็ นายกรัฐมนตรีก็ยังคงไว้นะครับ4กิโลเมตรนะครับแต่ว่า ทางด้านนายจุลพันธ์นะครับ ก็ได้ออกมาล่าสุดเมื่อวันที่ 19 นะครับที่ผ่านมา ก็คือตอนนี้จะนำเสนอให้ใช้ภายในเขตอำเภอนะครับตัวนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าได้ใช้ในเขตอำเภอจริงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องดีนะครับสำหรับ เขตพื้นที่ไหนนะครับที่แบบว่า ไม่มีร้านค้านะครับที่เข้าร่วมโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือนะครับแน่นอนก็อย่างที่เรากล่าวไปเบื้องต้นว่า รัศมี4กิโลเมตรยังคงไว้ก่อนนะครับแล้วก็ ใช้ภายในเขตอำเภอนี้ก็ต้องรอนะครับ รอความชัดเจนทั้งหมดนะครับภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับสำหรับเงินดิจิตอลนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ใช้ในเขตอำเภอจริงๆนะครับมันก็จะมีการ เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่า ยืดระยะนะครับได้นะครับ แต่ที่แน่นอนนะครับด้านในจุลพันธ์ก็คือเสนอไว้นะครับให้ใช้ภายในเขตอำเภอได้นะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่ามีวงเงินมาแล้วก็ต้องได้ใช้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวเดือนตุลาคมนะครับจะมีการอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทางเรานะครับก็จะอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราก็ได้ข่าวมานะครับเราก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับสำหรับเงินดิจิตอล วอลเล็ต 10,000 บาทนะครับ เพื่อจะให้ท่านผู้ชมนะครับรับข่าวสาร จากเงินตัวนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติม เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆหรือเปล่านะครับเป็นการ confirm นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องเราไว้แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะครับเพื่อจะรับการแจ้งเตือนนะครับจากคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ